สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาออกกำลังกายกันต่อนะคะคุณแม่ วันนี้เราจะออกกำลังกายท่าที่เรียกว่า Side tap ค่ะ Side tap เป็นยังไง มือจับที่เอวนะคะ ก้าวแตะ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 แบบนี้นะคะ เราจะทำท่าละ สามสิบ ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนแขนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบ หกแขน วันนี้เราจะใช้ หกแขนค่ะ
ชอบบรรยากาศแห่งการเทรำเมรัยรวมหมู่เพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่เทียบปานเลิศรสบรันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์
โอเคพร้อมแล้วมาลุยไปด้วยกันเลยค่ะ ครูจะนับให้นะคะไม่ต้องนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ก็เปิดประตูสวรรค์ฉันโซดาบันแห่งวันเมาเมาเพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจออย่าเกรงใจโทรไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฝันอำพรอ่อนลมชมดาวเอื้อมเด่นบางดวงรวมเรามาเล่ามาลมสมใจทุกที อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณะขอเรายิ้มยืนท่านสุนทรภูทิศบูรพา
สามสิบ ย่ำเท้าค่ะ พอขาได้แล้วเราจะเพิ่มแขนนะคะแม่
อยากออกแรงคนอื่นล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย
พร้อมแล้วไปค่ะ หนึ่ง สอง
แดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ
สาม
นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา
สามสิบย่ำเท้าค่ะ ต่อไป butterfly นะคะ ใช้แขน butterfly ค่ะ พร้อมแล้วไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม
Show my thong, thong, do my thing, thing, ain't nothing wrong, ain't nothing wrong.
สิบย่ำเท้าค่ะ ท่าต่อไปยกแขนขึ้นข้างบนนะคะแม่ พร้อมแล้วไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณะขอเรายิ้มยืนท่านสุนทรภูทิศบูรพายั่งยืน
สิบย่ำเท้าค่ะ แขนต่อไปนะคะ พร้อมแล้วไปลุยด้วยกันค่ะ
อื่น
หนึ่ง
เป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัยแดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ
สอง สาม
นักร้องดนต รีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา
สิบย่ำเท้าค่ะ ท่าต่อไป เหวี่ยงแขนข้างหน้านะคะแม่ พร้อมแล้วไปค่ะหนึ่งสองสาม
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปานเลิศรสปราณีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์รันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมา
สิบย่ำเท้าค่ะ
เรื่องกินหาง่าย
ต่อไปเป็นแขนบนนะคะแม่
ใจนานๆเจออย่าเกรงใจโทรไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา
พร้อมแล้วไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ดื่มน้ำอัมพันดื่มฟันอัมพรอ่อนลมชมดาวเอื้อมเด็ดบางดวงรวมเรามาเล่ามาลมสมใจทุกที อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณะขอเรายิ้มยืนท่านสุนทรภู่ทิศบูรพาหยัดยืนอยากบอกแรงคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัยแดดร่มลมแผ่วมานั่งชมดาวริมคลองไม่มีแผ่นดีสีทองก็มีแผ่นดองชุ่มใจ
ย่ำเท้าค่ะ เราได้หนึ่งเซตแล้วนะคะ
นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวดีรำไรเลี้ยงดวงด้วยไทย
ต่อไป เราเริ่มแขนแรกใหม่ แขนแรกคือชกออกไปด้านหน้านะคะแม่พร้อมแล้วไปค่ะหนึ่งสองสามสี่ ย่ำเท้าค่ะ ท่าต่อไปเป็น butterfly นะคะแม่ กางปีกเรากระชับแขนตรงนี้เราจะได้กระชับกระชับนะคะ พร้อมแล้วไปค่ะ หนึ่ง สองสาม ย่ำเท้าค่ะ ต่อไปยกแขนขึ้นข้างบนนะคะ ไปค่ะ หนึ่งสองสาม
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณะขอเรายิ้มยืนท่านสุนทรภู่ทิศบูรพาหยัดยืนอยากบอกแรงคนอื่น ล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัยแดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลอง ไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ข่าวดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัย
ย่ำเท้าค่ะ ท่าต่อไป เหวี่ยงแขนข้างล่างนะคะ สลับแขนข้างล่างค่ะพร้อมแล้วไปค่ะหนึ่งสองสาม
ดีเจเกตมิวสิก
ย่ำเท้าค่ะ
เป็นว่า
ท่าต่อไปแขนด้านหน้านะคะ
ที่ได้ไหวออกจากที่โนขี่มาช้าน้อยลอยลองทะเลลวง
พร้อมแล้วไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม
หน้าว่ากวงเขตกวงแปซิฟิกกะนิกห่างกังวังเวินเพอเพื่อนพาไทยน้อง มองวังกำฝูงฉลามหรือว่าช้างพัดบ่มีพญานาคคือดำดังฝันว่า แล้วดันดันดุงลอยหาเห็นหมู่ฝูงโลมาตบตีบอลเล ที่ห้อง
ย่ำเท้าค่ะ
ฟ้องฟ้าเถื่อนบุญแม้กะพุ่นและมา
ท่าต่อไปแขนบนค่ะแม่
โซกามตีมวยเฮ็ด อวยสวยหน่วยจอประกัดคำแก
ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ให้ป้าดูละถูกตะบูให้โอโรโล ป่านีโมนอนนาเลี้ยงไก่นางจอยเข้าไก่อะไรเอิญเอ่ยถาม ไลเอิญเอ่ยถาม
ย่ำเท้าค่ะ เราได้สองเซตแล้วนะคะ ต่อไปเป็นเซตที่สามค่ะแม่ เริ่มที่ท่าแรกใหม่คือชกออกไปค่ะไปค่ะหนึ่งสองสาม
ดีเจ ที อี แซด Music
ย่ำเท้าค่ะ ท่าต่อไป butterfly นะคะแม่ พร้อมแล้วไปค่ะหนึ่งสองสาม ย่ำเท้าค่ะ
คำบอกกล่าวนะกะลอยฟังเฝ้าทะยันมุงหดหา
ต่อไปยกแขนขึ้นข้างบนนะคะ
ให้ได้ปัดที่ป้าบ้านเลี้ยงฟัง
ไปค่ะหนึ่ง
ห้อยพกยังเลยนั่งกินข้าวเพียงอีน้ำน้อยกำเกียงยิ้มแล้วก็เราดีหอดบางนี้เป็นที่ศาลาเห็นแต่เอาป้ามือเพิ่นนางสามสิบเขาขอถามเจ้าเด้ออ้าวอย่าเฝ้าไว้ฉันขอถามว่าพญานาคอยู่ไสป่ามือใจหัวหลอกคำคันตั้งแต่ฉันเกิดมาบ่เคยเห็นพอดีมีแต่เย็นน้อยลอยวนนางแก่งยาสิมาแถลงเว้าเด้อเจ้าที่เฝ้านี้โตนางนี้เสียเซลพอประมาณมาสงสารโตกูปูมาแต่ไก่ลำมองดูกำเห็นดำดำลอยเสิร์ช
สอง สาม ย่ำเท้าค่ะ
พยานมุงโดยไว้พออยากให้ดินตายข้าน้องเห็นแต่มองสี
ท่าต่อไปเหวี่ยงแขนข้างล่างนะคะแม่
น้ำไผเล่นขี้ตาย
ใกล้แล้วค่ะฮึบฮึบค่ะสู้ๆนะคะเพื่อสุขภาพของเราค่ะท่าง่ายๆนะคะไปค่ะ
ที่ยังมา
หนึ่ง
แกเธอร้อย
สอง
เธอเบอร์
สาม
นางคำนางคำอีนางเกิดนางคำสมควรลำโจกันประพันโล
ย่ำเท้าค่ะ ต่อไปเป็นแขนด้านหน้านะคะไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ละแม่นว่า เดินไอ้เข้าดีได้ไหวลอยละที่นกกี่มาช้าน้อยลอยลองทะเล
ย่ำเท้าค่ะ ต่อไปเป็นแขนสุดท้ายแล้วค่ะแม่
ว่าง
สู้ๆนะคะ
พวงแปซิฟิกกะนี้หากวังเวินเพอเพื่อนพาไทยน้อง
พร้อมแล้วไปลุยต่อ หนึ่ง สอง สาม
มองวังกำผูกฉลามหรือว่าช้างพัดบ่มีพญานาคคือดำดังฝันว่าแล้วดันดันดุงลอยหาเห็นหมู่ฝูงโลมาตบตีบอลเล ที่ห้องห้องฟ้องฟาดเพื่อนคุณแม่กับพุ่นและมานำโซกำตีมวยเฮ็ด
ย่ำเท้าค่ะ
ปากกา
เก่งมากค่ะคุณแม่ทุกท่าน
ดูละถูก
ทีนี้เรามายืดเหยียดกันบ้างนิดหน่อยนะคะแม่
โอ้
อ่ายืดพุงแล้วค่ะ
ไก่น้ำจอย
หนึ่ง
ไก่อะไรเออ
สอง สาม สี่
ไเคยถาม
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่านี้ได้หลายอย่างมากเลยค่ะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้น่องได้ขาได้แขนได้ยืดเอวสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอายี่สิบพอค่ะ โอเค วันนี้ เราแค่หอมปากหอมคอแค่นี้พอนะคะแม่เนาะ โอเค การออกกำลังกายที่ดีถ้าหากได้อยากให้ได้ผลเร็วควบคุมอาหารนะคะแม่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ